สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ตลาดรถตู้บางบัวทอง289นะครับ วันนี้จะพามาชมรถตู้โม่งน้อยสวยๆนะครับ วันนี้มีโม่งน้อยให้เลือกหลายคันเลยมีสีเขียวนะครับสีน้ำเงินสีแดง สีเทาแลมโบสีบอลสีขาวนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 400,000 ต้นครับปี 05 เป็นต้นไปนะครับ มีปี 05 ถึงปี 17 18 แล้วครับราคาตามปีรถ ราคา 400,000 ถึง 7-8 แสน อยู่ที่ว่าคันไหนแต่งเยอะแต่งน้อยภายในเดิมๆหรือว่าจะเอา VIP นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมทีละคันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมคันสีเขียวก่อนนะครับ สีเขียวคันนี้เป็นรถปี 2012 เกียร์ออโต้นะครับเครื่องดีเซล 2005 ไฟหน้าลูกแก้วแปลงหน้าปี 14 เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ ภายในทำใหม่นะครับเป็นภายในสีดำคันนี้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เบาะหน้าเป็นสีครีมนะครับ ภายในสีดำประมาณนี้นะครับคันนี้ราคาตั้งอยู่ 650,000 นะครับ 650,000 เกียร์ออโต้พร้อมใช้เลยครับคันนี้ แล้วก็จะมีคันสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินปี 12 ปี 2 คันนี้ ตั้งอยู่ 550,000 นะครับ 550,000 แปลงหน้าใหม่ทำสีให้ใหม่รอบคันเลยสีน้ำเงินใหม่ๆเลยครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ ผมพาไปชมภายในนะครับคันนี้ ภายในจะเป็นประมาณนี้ครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซลนะครับ 2005 เครื่องเดิมๆครับ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ ครับ ภายในหุ้มใหม่หมดนะครับทั้งคันเลย คันนี้จะเป็นภายในสีครีม จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีแดงนะครับคันนี้สีแดงคันนี้ปี 2010 แปลงหน้าใหม่เหมือนกันทำสีใหม่รอบคันเลยครับคันนี้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่คันนี้ตั้งอยู่ 545,000 นะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะครับคันนี้ สนใจสอบถามได้นะครับ แต่ผมพาไปชมภายในคันนี้แล้วกัน คันนี้จะมีแต่งหลังคา VP มาแล้วนะครับหลังคา ทำใหม่หมดเลยครับรอบคัน จะประมาณนี้ ภายในสีดำนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 2005 ครับผม มีบันไดไฟอะคริลิกนะครับปูพื้นใหม่คอนโซลใหม่สีดำหุ้มหนังใหม่นะครับ พร้อมใช้งานยาวๆเลยครับคันนี้ หลังคาจะประมาณนี้ครับ คันต่อไปเป็นสีเทานะครับ คันนี้รถปี 18 สีเทาแลมโบครับ ทำสีมาใหม่เลยรอบคันคันนี้ตั้งอยู่ 702,000 คันนี้จะมีเบาะคัสตอม ล้อแม็กใหม่ยางใหม่สีทำใหม่รอบคันนะครับคันนี้ปี 18 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา ผมพาไปชมภายใน ภายในจะเป็นประมาณนี้ครับคันนี้จะเป็นปี 18 นะครับเครื่อง 3,000 แล้ว เบาะคัสตอมสวยๆ อันนี้แอร์ไมโครบัสเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แอร์ไมโครบัส ภายในทำใหม่หมดเลยครับผม คันนี้พร้อมใช้เลยนะครับเอาไปใช้ครอบครัว ได้สบายๆเลยครับคันนี้ คันนี้จะเป็นปี 2007 นะครับดีเซลเกียร์ธรรมดานะครับสีบรอนซ์เงิน คันนี้แปลงหน้าให้ใหม่นะครับแล้วก็มีล้อแม็กใหม่ยางใหม่ ครับแต่ผมพาไปชมภายในแล้วครับคันนี้ ภายในจะประมาณนี้ครับเบาะหน้าหุ้มใหม่นะครับ เป็นสีครีม เกียร์ธรรมดานะครับแอร์เย็นแน่นอนครับคันนี้ ครับผมพาชมภายใน ภายในคันนี้ก็มีหุ้มหนังนะครับ หุ้มข้างใหม่นะครับมีไฟทำให้ใหม่แล้วก็มีเบาะนะครับ3แถวปูพื้นใหม่ คอนโซล ใหม่ๆเลยครับผมคันนี้ จะประมาณนี้ครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 430,000 นะครับปี 07 พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ คันถัดมาจะเป็นรถปี 2013 นะครับคันนี้ตั้งอยู่ 507,000 นะครับ 507,000 คันนี้ปี 13 เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะครับคันนี้ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่เบิกใหม่ให้เหมือนกันนะครับคันนี้ ภายในเดี๋ยวพาไปชมนะครับคันนี้จะเป็นภายใน สีดำนะครับคันนี้เบาะหุ้มใหม่เหมือนกันครับคันนี้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ TE 37นะครับ ยางปี 23 คันนี้ภายในทำมาใหม่ให้เหมือนกันครับมีปูพื้นคอนโซลด้านหลังแล้วก็มีบันไดนะครับอะคริลิก หลังคา VIP ครับผม โม่งน้อยนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอำเภอบางบัวทองนะครับตลาดรถตู้289เส้นจำปาสุพรรณนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับหรือว่าโทรได้ที่ 0629142661 นะครับสวัสดีครับ